The Scholar Talk in Education. Podcast by Ed Admin KKU.
จริงๆ แล้วในชีวิตการทำงาน เราทุกคนน่าจะเคยประสบปัญหา toxic ในที่ทำงาน ทั้งกับหัวหน้าแล้วก็เพื่อนร่วมงาน ตอนนั้นเราไม่มีความเข้าใจว่าทำไมนะเขาถึง toxic กับเราจัง จนรู้สึกว่าวิธีการที่ดีที่สุดก็คือ เราอยากจะเข้าใจจังเลย เข้าใจว่าทำไมคนเหล่านั้นเขาถึงทำแบบนั้นกับเรา เพราะหลายๆ ครั้งเราไม่ได้ toxic กับงาน แต่เรา toxic กับคนต่างหาก การเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์จะช่วยให้เราผ่านพ้นสถานการณ์แย่ๆไปได้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Scholar Talk in Education by Ed Admin KKU กับดิฉัน นางสาวอ้อมใจวิเศษสัตย์ นักศึกษาศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะ ทุกวงการการทำงานมักเต็มไปด้วยหัวหน้าหลากหลายรูปแบบ มีหัวหน้าที่มาอยู่ผิดที่ผิดทาง ไร้ประสิทธิภาพ หัวหน้าที่แสนจะใจดำก็มี บางคนนะคะจำชื่อลูกน้องไม่ได้ด้วยซ้ำ หรือบางคนไร้ประสิทธิภาพ จนลูกน้องคิดว่าถ้าไม่มีหัวหน้าคนนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าหลายคนก็ไม่อยากที่จะเป็นหัวหน้า เพราะกลัวความเครียด ถึงเราจะบ่นหัวหน้ามากมายขนาดไหนนะคะ แต่ตัวเราเองก็ไม่อยากที่จะขึ้นไปเป็นหัวหน้า และทำไมบทบาทของหัวหน้ามันถึงได้ยากนัก แล้วหัวหน้าที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีอย่างยอดเยี่ยมล่ะ หัวหน้าที่ทุกคนรักใคร่ อยากทำงานด้วยตลอดไป เขามีอะไรนะที่คนอื่นไม่มี หรือเขาเข้าใจอะไรที่คนอื่นเขาไม่เข้าใจหรือเปล่า คำตอบอยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ วิธีอยู่ร่วมกับหัวหน้าทุกสไตล์ และเข้าได้กับลูกน้องทุกแบบโดยคุณโทมัส อีริกสัน หนังสือเล่มนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น2ตอน ตอนที่1เนี่ยจะเป็นมุมมองสำหรับลูกน้อง ในแวดล้อมของหัวหน้ายอดแย่ เราจะทำงานได้อย่างยากลำบากขนาดไหน ในเวลาที่เรามีหัวหน้าแย่ๆ ส่วนตอนที่2เนี่ยจะกล่าวถึงมุมมองของหัวหน้า วิธีที่จะรับมือกับลูกน้องสันหลังยาว จะมีลูกน้องอีกหลากหลายแบบที่จัดการได้ยากค่ะ เราจะมาลองฟังดูนะคะว่าหนังสือเล่มนี้จะกล่าวว่าอย่างไรบ้าง ในโลกแห่งการทำงานนะคะ มักจะเต็มไปด้วยหัวหน้าที่อาจจะยังไม่เข้าใจบทบาทของตัวเองดีพอ จนสร้างความเครียดให้ทีม ในขณะเดียวกันก็มีลูกน้องอีกไม่น้อยเลย ที่อาจจะยังไม่ได้ดึงศักยภาพของตัวเองมาใช้ได้อย่างเต็มที่ ภารกิจของเราในวันนี้นะคะ ก็คือการถอดรหัสพฤติกรรมเหล่านี้ โดยใช้เครื่องมือที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมาก นั่นก็คือการแบ่งคนออกเป็นสีสีค่ะ ได้แก่ แดง เหลือง เขียว และน้ำเงิน เพื่อให้เราเข้าใจและรับมือกับคนแต่ละสไตล์ได้ดีขึ้นค่ะ มันเป็นเหมือนการได้กุญแจมาไขประตูสู่การสื่อสารที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในที่ทำงานนะคะ ที่มีทั้งเรื่องของตำแหน่งและก็อำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หลายครั้งเลยนะคะ ที่เราจะเห็นว่าปัญหาจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลด้วยซ้ำ แต่มันอยู่ที่วิธีการสื่อสารที่ไม่คลิกกัน โมเดลนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นเหมือนแผนที่ให้กับเรา ในหนังสือเขาจะแยกสองคำนี้ขาดกันเลยนะคะ คือคำว่าการเป็นหัวหน้ากับความเป็นผู้นำ น่าสนใจใช่ไหมคะ การเป็นหัวหน้านี่คือตำแหน่งค่ะ คือสถานะที่ได้รับมา แต่ความเป็นผู้นำนี่สิ มันคือศิลปะ มันคือการสื่อสารยังไงให้คนอื่นอยากเดินตามเราไปด้วยใจ ดิฉันว่าหลายคนคงเคยเจอหัวหน้าที่ตำแหน่งใหญ่โต แต่กลับสร้างแรงบันดาลใจให้ทีมไม่ได้เลย ซึ่งผู้เขียนบอกว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าความเป็นผู้นำที่ห่วยแตก ความเป็นผู้นำที่ดีนะคะ มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายทั้งหัวหน้าและก็ลูกน้องเนี่ยตระหนักค่ะว่า ต่างคนต่างต้องพึ่งพากันนะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบบนลงล่างอย่างเดียว เพราะถ้าความสัมพันธ์พัง บรรยากาศในการทำงานก็พังตามไปด้วย นี่แหละค่ะสะท้อนให้เห็นว่าทักษะการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการชม การติเพื่อก่อหรือการให้ feedback นะคะ มันคือทักษะที่สำคัญที่สุดของผู้นำเลย ถ้าการสื่อสารของท่านล้มเหลว มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งกันเรื่องสีนะคะ ในหนังสือเขาจะขอปูพื้นฐานเรื่องมิติพฤติกรรมบน2แกนหลักเอาไว้ก่อนนะคะ ซึ่งมันจะช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมได้ง่ายขึ้นค่ะ แกนแรกคือคนที่เน้นงานกับคนที่เน้นความสัมพันธ์ค่ะ ผู้ที่เน้นงานนะคะ เขาจะเน้นที่เป้าหมาย เป้าหมายของเราคืออะไร เราต้องทำอะไรให้เสร็จ จะโฟกัสที่ตรงนั้นเลย ข้อดีคือได้งานค่ะ แต่บางทีก็อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยจะใส่ใจความรู้สึกของคนในทีมมากนัก ส่วนอีกฝั่งนะคะที่เน้นความสัมพันธ์ เขาจะให้ความสำคัญกับคนในทีม และก็ความรู้สึกต้องมาก่อนค่ะ ข้อดีคือเป็นผู้ฟังที่ดี โน้มน้าวใจคนเก่ง บรรยากาศในทีมก็จะดีค่ะ แต่ข้อเสียคือบางทีก็อาจจะเลี่ยงการเผชิญหน้า หรือความขัดแย้งมากจนเกินไป ส่วนอีกแกนหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือ extrovert กับ introvert ค่ะ โดย extrovert นะคะ ก็จะได้พลังจากการเจอคนเยอะๆ กล้าคิดกล้าทำ กล้าตัดสินใจ ตัดสินใจเร็วนะคะ ข้อเสียคือบางทีอาจจะเร็วเกินไปนะคะ จนไม่ได้ฟังความคิดเห็นของคนอื่น ส่วน introvert นะคะ ก็จะตรงกันข้ามเลยคือจะได้พลังจากการอยู่กับตัวเอง คิดเยอะ คิดละเอียด รอบคอบ จะทำอะไรนะคะ ก็ต้องคิดนานๆนะคะ ข้อดีคือสิ่งที่คิดออกมามันจะผ่านการไตร่ตรองมาอย่างดีแล้วนะคะ แต่ข้อเสียคือบางทีอาจจะใช้เวลานานเกินไปนะคะ จนคนอื่นคิดว่าเราเห็นด้วยไปแล้วนะคะ แต่ทั้งๆที่จริงคือเรายังคิดไม่เสร็จด้วยซ้ำนะคะ พอเราเอา2แกนนี้มาตัดกันนะคะ มันจะเกิดเป็นสีช่องที่กลายมาเป็นบุคลิกภาพ4สีค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ก็คือสีแดงคือส่วนผสมของคนที่เน้นงานแล้วก็เป็น extrovert ค่ะ มันเหมือนเปลวไฟที่พร้อมจะพุ่งไปข้างหน้าตลอดเวลา ส่วนคนสีเหลืองนะคะ คือคนที่เน้นความสัมพันธ์และเป็น extrovert ค่ะ เหมือนสายลมที่พัดกระจายความสดใส สีเขียวค่ะ คนที่เน้นความสัมพันธ์ แต่เป็น introvert ค่ะ เหมือนผืนดินที่นิ่ง ให้ความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย สีน้ำเงินค่ะ คือคนที่เน้นงาน และเป็น introvert ค่ะ เหมือนน้ำที่นิ่งสงบ แต่ลึกซึ้ง เต็มไปด้วยรายละเอียดค่ะ เรามาเริ่มกันที่หัวหน้าแต่ละสีนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ทุกคนลองวิเคราะห์ตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนสีไหนกันแน่นะคะ มาเริ่มที่หัวหน้าสีแดงค่ะ เป็นคนตรงไปตรงมา มุ่งผลลัพธ์ ชอบความท้าทาย ตัดสินใจเร็วปานสายฟ้า และที่สำคัญคือโมโหง่ายมาก และก็ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องเก็บอารมณ์ด้วยนะคะ สิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกี่ยวกับหัวหน้าสีแดงคือ พวกเขาไม่ได้โกรธคุณเป็นการส่วนตัวนะคะ ความหงุดหงิดของเขาคือเครื่องมือในการขับเคลื่อนงานค่ะ ถ้าคุณเดินเข้าไปพร้อมไอเดียที่จะพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่จะทำเนี่ยมันทำให้ทีมไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นหรือดีขึ้นนะคะ เขาพร้อมที่จะฟังทันทีเลย มันคือเรื่องของประสิทธิภาพงานนะคะ ไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ส่วนตัวค่ะ บางคนเคยคิดว่าเขาเป็นคนขี้หงุดหงิด แต่จริงๆแล้วนะคะ เขามองเรื่องงานเป็นหลักต่างหากค่ะ ส่วนหัวหน้าสีเหลืองนะคะ กลุ่มนี้จะตรงกันข้ามกับกลุ่มสีแดงเลยนะคะ คือมองโลกในแง่ดีสุดๆ ไอเดียกระฉูด เป็นนักสื่อสารและสร้างแรงบันดาลใจชั้นยอด ชอบความสนุกสนานในที่ทำงาน แต่จุดอ่อนที่ต้องระวังของหัวหน้าสีเหลืองก็คือ บางทีไอเดียเยอะมากจนขาดการวางแผนที่เป็นรูปธรรมค่ะ หรืออาจจะเปลี่ยนเป้าหมายไปเรื่อยๆนะคะ จนลูกน้องตามไม่ทันค่ะ หัวหน้าสีเขียวนะคะ จะเป็นผู้ฟังที่ดีมากเลย ใส่ใจคนในทีมสุดๆ ชอบให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะคะ รักความมั่นคง ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง และที่หนึ่งเลยก็คือหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทุกรูปแบบค่ะ แต่มันก็มีผลกระทบในอีกแบบหนึ่งนะคะ คือหัวหน้าสีเขียวมักจะสั่งงานไม่ชัดเจน คลุมเครือแล้วก็คาดหวังลึกๆว่าลูกน้องจะรู้ใจตัวเอง แล้วก็น่าจะเข้าใจกันได้เองนะคะ แล้วพอเกิดปัญหาหรือความขัดแย้งขึ้นมาจริงๆ หัวหน้าสีเขียวก็มีแนวโน้มที่จะหายตัวไปได้เลยค่ะ คือไม่จัดการปัญหาตรงๆ แต่จะปล่อยให้มันคลี่คลายไปเองนั่นเอง สุดท้ายนะคะ หัวหน้าสีน้ำเงิน เป็นพวกเน้นงานแต่เป็น introvert นะคะ กลุ่มนี้คือที่สุดของความละเอียดค่ะ เน้นรายละเอียดเป็นนักวิเคราะห์ตัวยง ชอบทุกอย่างที่เป็นข้อมูล ข้อเท็จจริง แล้วก็กฎระเบียบ ตัดสินใจทุกอย่างจากตรรกะและเหตุผล ควบคุมอารมณ์ได้ดีเยี่ยม แต่ข้อเสียที่ลูกน้องมักจะรู้สึกคือหัวหน้าสีน้ำเงินอาจจะดูเย็นชาและเข้าถึงยากไปหน่อยค่ะ แต่ทุกคนคะ ในชีวิตจริงแล้วคนเราก็ไม่ได้มีสีเดียวเป๊ะๆหรอกนะคะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นสีผสม และนี่แหละที่ทำให้มันซับซ้อนขึ้นไปอีก ในหนังสือเขายกตัวอย่างไว้ดีมากเลย เช่น คนที่เป็นสีแดงเหลืองก็จะเป็นพวกนักสร้างแรงจูงใจที่มุ่งเป้าหมายชัดเจน หรือคนที่เป็นสีเขียวน้ำเงิน ก็จะเป็นนักประสานงานที่ชอบระเบียบวินัยค่ะ ลองนึกภาพการประชุมดูนะคะ หัวหน้าสีแดงอยากได้ข้อสรุปใน 5 นาที ลูกน้องสีเหลืองเสนอไอเดียใหม่ๆไม่หยุดเรื่อยๆ ลูกน้องสีเขียวอยากให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นเท่าๆกัน ส่วนลูกน้องสีน้ำเงินก็นั่งนิ่งๆ แล้วก็บอกว่า โอ้ ข้อมูลที่ให้มามันยังไม่เพียงพอต่อการตัดสินใจเลย การประชุมแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีใครเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วก็มันคือที่มาของความขัดแย้งดีๆนี่เองเลยค่ะ และสิ่งที่กระตุ้นให้แต่ละสีนะคะ รู้สึกเครียดก็แตกต่างกันออกไป อย่างสีแดงนะคะ เขาจะเครียดมาก ถ้าถูกตัดออกจากการตัดสินใจ หรือรู้สึกว่ากำลังเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ หรือถูกควบคุมจุกจิกอยู่นะคะ สีเหลืองนะคะ จะเครียดสุดๆ ถ้าถูกปฏิบัติเหมือนไม่มีตัวตน ไม่ได้รับความสนใจ หรือให้ทำงานที่ซ้ำซากน่าเบื่อ และที่รับไม่ได้เลยคือการถูกวิจารณ์ต่อหน้าคนเยอะๆค่ะ สีเขียวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสีที่อ่อนไหวต่อความเครียดง่ายที่สุดนะคะ เขาจะเครียดกับความไม่มั่นคงทุกรูปแบบ ความขัดแย้ง การเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน และการถูกวิจารณ์ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังก็ตามนะคะ ส่วนสีน้ำเงินนะคะ เขาจะเครียดกับการที่จะต้องตัดสินใจในสภาวะที่ข้อมูลไม่เพียงพอ หรือต้องทำงานในระบบที่ไร้ระเบียบค่ะ ฟังดูแล้วนะคะ มันอาจจะดูเหมือนได้คู่มือในการใช้งานคนแต่ละประเภทเลยใช่ไหมคะ แต่ในทางปฏิบัตินะคะ หลักการที่สำคัญที่สุดที่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เน้นย้ำเลยก็คือ เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ค่ะ แต่เราเปลี่ยนวิธีการรับมือของเราได้ค่ะ น่าสนใจจริงๆ ต่อไปนะคะ จะพาไปลองมองในมุมของหัวหน้านะคะ ที่ต้องเจอกับลูกน้องหลากหลายรูปแบบบ้างนะคะ ในหนังสือกล่าวไว้ว่าจากสถิติในการทำงานนะคะ มีพนักงานเพียง 10% เท่านั้นที่เป็นกลุ่มพนักงานดีเด่น อีก 70% จะอยู่ในระดับปานกลาง คือทำตามหน้าที่ได้ดีค่ะ และที่เหลืออีก 20% นะคะ คือกลุ่มที่ต่ำกว่ามาตรฐาน ซึ่งเรื่องนี้มันอธิบายได้ด้วยทฤษฎีจิตวิทยาการจัดการที่คลาสสิกมากๆนะคะ ก็คือทฤษฎี X กับทฤษฎี Y ของ Douglas McGregor ค่ะ โดยทฤษฎี X นะคะ คือมุมมองที่เชื่อว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมนุษย์ขี้เกียจนะคะ คือไม่ชอบทำงาน จะทำก็ต่อเมื่อถูกควบคุม ถูกสั่งการหรือขู่ว่าจะลงโทษค่ะ ส่วนทฤษฎี Y นะคะ จะมองกลับกันเลยก็คือเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเขามีแรงจูงใจด้วยตัวเอง อยากรับผิดชอบ และมองว่าการทำงานเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติ เหมือนการพักผ่อน ถ้าได้อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม แต่ยังมีอีกประเด็นที่น่าคาใจหัวหน้าหลายๆคนคือ ระหว่างการเป็นที่ชื่นชอบกับการเป็นที่เคารพ แบบไหนมันจะดีกว่ากันนะ ในหนังสือจะให้คำตอบไว้ชัดเจนมากนะคะว่า การที่เราพยายามทำตัวให้เป็นคนที่ชื่นชอบ ของลูกน้องทุกคนเนี่ย มันเป็นเส้นทางที่อันตรายมากค่ะ เพราะมันอาจจะเปิดช่องให้ลูกน้องบางคนฉวยโอกาสได้ แต่การสร้างความเคารพ ที่มาจากความสามารถของเรา ความยุติธรรม และความเสมอต้นเสมอปลายของเราต่างหากที่สำคัญที่สุด และที่น่าสนใจคือสุดท้ายแล้วความเคารพนี่แหละ ที่มันจะนำมาซึ่งความชื่นชอบที่แท้จริงในที่สุดค่ะ ทีนี้ถ้าเราเป็นหัวหน้าเราจะจัดการกับลูกน้องแต่ละสี อย่างไรได้บ้าง ในหนังสือนะคะ เขาจะยึดมุมมองของหัวหน้าสีแดงเป็นหลักค่ะ พอลึกๆแล้วนะคะ หัวหน้าเนี่ยจะเป็นนักทฤษฎี X นั่นเองค่ะ อย่างการดีลกับลูกน้องสีแดงด้วยกันเอง อันนี้เหมือนเสือเจอเสือเลยค่ะ จะต้องคุยกันด้วยภาษาเดียวกัน คือตรงไปตรงมาชัดเจนเข้าประเด็น แต่ต้องระวังเรื่องการปะทะกัน เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีความเป็นผู้นำสูง และไม่ชอบถูกควบคุมเหมือนกันเลย ส่วนกับลูกน้องสีเหลืองนะคะ หัวหน้าต้องให้อิสระเขา ให้เขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ สร้างบรรยากาศที่สนุกสนาน เพื่อรักษาแรงจูงใจเอาไว้ แต่ต้องคอยตรวจสอบผลลัพธ์ของงานจริงๆ ไม่ใช่แค่ฟังสิ่งที่เขาพรีเซนต์อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าคนสีเหลืองเนี่ยเป็นนักสื่อสารที่เก่งมาก เขาอาจจะพูดให้โปรเจกต์ที่ยังไม่ได้เริ่มเนี่ยดูดีเกินจริงได้ด้วยซ้ำนะคะ สำหรับลูกน้องสีเขียวที่เขาช้าๆเนิบๆนะคะ หัวหน้าสีแดงเนี่ยจะต้องเหยียบเบรกตัวเองไว้ก่อนนะคะ ชะลอความเร็วลงนิดนึง ให้ความมั่นคงปลอดภัยและใช้เวลาในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจค่ะ พวกเขาอาจจะดูช้าในตอนแรก แต่เมื่อเชื่อใจคุณแล้วล่ะก็เขาจะเป็นกำลังเสริมที่ภักดีและก็มั่นคงมาก ส่วนกับลูกน้องสีน้ำเงินนะคะ ต้องโฟกัสที่ข้อมูลค่ะ ให้ข้อมูล ให้ความถูกต้อง แล้วคุณก็จะได้งานที่มีคุณภาพกลับมาค่ะ ยกตัวอย่างเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะ ถ้าเราเป็นหัวหน้าสีเขียว ต้องเข้าใจก่อนว่าการพุ่งเข้าชนลูกน้องสีแดงเนี่ยไม่ใช่การโจมตีส่วนตัวนะคะ แต่มันคือวิธีการทำงานของเขา สิ่งที่หัวหน้าสีเขียวต้องทำคือ เตรียมตัวค่ะ ก่อนจะไปคุยกับลูกน้องสีแดงต้องเตรียมข้อมูลให้พร้อม เตรียมเป้าหมายในการคุยให้ชัดเจน เช่น พูดว่าพี่เข้าใจว่าเราอยากให้โปรเจกต์นี้มันเดินหน้าให้เร็วที่สุด แต่ตอนนี้เรากำลังติดปัญหาหรือมีข้อจำกัดด้านจุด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  คือเรามาช่วยกันหาทางออกดีกว่า คือใช้ความนิ่งของตัวเองเป็นจุดแข็ง ไม่ใช่อ่อนข้อ แต่เป็นการยืนหยัดบนหลักการและเหตุผลค่ะ อีกสักตัวอย่างนะคะ หัวหน้าสีน้ำเงิน ก็ต้องยอมก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเอง แทนที่จะให้แต่ข้อมูล ให้แต่ตัวเลขนะคะ ต้องพยายามเชื่อมโยงวิสัยทัศน์ หรือเป้าหมายใหญ่ๆที่น่าตื่นเต้น ให้ลูกน้องสีเหลืองเนี่ยเขาได้เห็นภาพ ให้เขารู้สึกว่าความคิดสร้างสรรค์ของเขาเนี่ยมันมีส่วนสำคัญในการทำให้ภาพใหญ่ขององค์กรนั้นน่ะมันเป็นจริงนะคะ แล้วก็ต้องยอมรับให้มีพื้นที่สำหรับความยืดหยุ่นหรือการทดลองอะไรใหม่ๆในองค์กรบ้างนะคะ ไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยจะต้องอยู่ในกรอบเป๊ะๆๆๆตลอดเวลานะคะ มันคือการสร้างความสมดุลระหว่างโครงสร้างของสีน้ำเงินกับอิสระของสีเหลืองนั่นเองค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ พอจะสรุปได้เลยว่า ไม่ว่าเราจะอยู่ในบทบาทไหน หรือเป็นคนสีอะไรก็ตามค่ะ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่การตระหนักรู้ในตัวเองและคนอื่นก่อน จากนั้นก็ค่อยๆปรับวิธีการสื่อสารของเราให้เข้ากับสถานการณ์ และก็บุคคล มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวสำหรับการเป็นผู้นำที่ดีหรือการเป็นลูกน้องที่ยอดเยี่ยมนะคะ แต่อยู่ที่การเรียนรู้ผู้อื่น และก็รู้จักตัวเอง เลือกวิธีการ แล้วก็สื่อสารออกมาอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ เพราะหน้าที่ที่แท้จริงของผู้นำไม่ใช่แค่การสั่งงานหรือควบคุม แต่มันคือการเป็นสถาปนิกค่ะ ที่คอยออกแบบสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อให้คนส่วนใหญ่ในที่ทำงาน ซึ่งก็คือกลุ่มคน 70% นะคะ ที่เป็นคนทำงานระดับปานกลาง สามารถที่จะดึงศักยภาพของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด และทำงานได้อย่างมีประสิทธิผลสูงสุดต่างหากล่ะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ The Scholar Talk in Education ในวันนี้ ขอขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการรับชมนะคะ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ